สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมา ต่อเนื้อหานะจากเมื่อวานนะคะ ทีนี้ จะเห็นว่าวิชา คณิตศาสตร์นะคะเป็นวิชาที่สอนให้นักเรียนเนี่ยได้คิดนะคะโดยเฉพาะด้านตัวเลขนะคะ ทีนี้ลองให้ทุกกลุ่มนะคะคิดดูว่าทำไม เราจะต้องเรียนคณิตศาสตร์จำเป็นด้วยหรือ นะ ลองร่วมกันคิดดูนะคะว่าทำไมต้องเรียนคณิตศาสตร์ นะ และก็เรียนเพื่ออะไร ทำไมต้องเรียน กลุ่มไหนคิดได้แล้วคะ ยกมือตอบได้เลยเชิญค่ะ
การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ถามต่อค่ะแล้วนำไปใช้ใน อะไรใช้ในด้านอะไร นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะนำไปใช้อะไรใช้แบบไหน นำไปใช้อะไรคะ
ในการคิดเงินทอนครับ
ในการคิดเงินทอนถูกไหมเพื่อนๆถูกตอบให้เพื่อนหน่อยค่ะ เยี่ยมเลยนะใช้ในการคิดเงินทอนแสดงว่าก็จะเป็นเรื่องในการซื้อขายสินค้าใช่ไหมคะซึ่งจะเห็นว่าแน่นอนค่ะต้องใช้เงินนะเป็นตัวแลกเปลี่ยนสินค้าและก็เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะดังนั้นเมื่อมีการซื้อขายสินค้ามีการใช้จ่ายนะ ทุกคนก็ต้องมีรายรับถูกไหม ก่อนที่จะมีรายจ่าย ลองดูนะคะว่าในหนึ่งวันนะในหนึ่งวันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีรายรับทุกคนมีรายรับเนาะมาโรงเรียนนะคะอาจจะได้แต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะแต่ลองคิดดูนะคะว่าในกลุ่มนั้นเนี่ยนะเราจะ ยกตัวอย่างก็ได้นะคะมาสักหนึ่งคนหนึ่งว่ารายรับเท่านี้ใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะเพื่อที่จะให้เป็นลายลักษณ์อักษรดังนั้นเราต้องทำในรูปแบบใดคะ ทำในรูปแบบใด ทำในรูปแบบ การทำบันทึกรายรับรายจ่ายในรูปของอะไรนั่นเองเพื่อนตอบข้างล่างเมื่อกี้ ตารางนะคะเป็นตาราง ทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะซึ่งครูได้สอนไปแล้วนะคะว่า ตารางนะคะรูปแบบตารางนั้นเนี่ยทำอย่างไรนะคะดังนั้นนะมอบหมายให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันคิดนะใช้เวลาสัก20 นาทีนะคะเอาแค่วันเดียวมากไหม20 นาที ไม่มาก นะหรือบางกลุ่มเนี่ยอาจจะคิดได้เร็วกว่านั้นเพราะว่าแค่วันเดียวใช่ไหมคะว่ามีรายรับเท่าไหร่ใช้จ่ายอะไรบ้างมีเงินคงเหลือไหมที่เป็นเงินออมในแต่ละวันนะคะ ทุกกลุ่มเข้าใจนะคะ เข้าใจคำสั่งแล้วลงมือทำค่ะ ได้หลายกลุ่มทำได้นะคะทุกกลุ่มทำได้เนาะเพราะว่า ถ้ารู้วิธีการบันทึกนะคะรายรับรายจ่ายก็แป๊บเดียวไม่นาน เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะดังนั้นเมื่อเสร็จแล้วกลุ่มไหนพร้อม พร้อมก่อนรายงานก่อนค่ะกลุ่มไหนพร้อมยกมือเลยเชิญค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย
บันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันของตัวเอง วันเดือนปี 25 มกราคม ปี 2566 ราย แม่ให้ 150 บาท รายการค่ากับข้าว 30 บาท เงินคงเหลือ 120 บาท ซื้อขนมกิน 10 บาท เงินคงเหลือ 110 บาท ซื้อไก่กิน เงินคง 25 บาท เงินคงเหลือ 85 บาท ซื้อน้ำดื่มกิน 15 บาท เงินเหลือ 75 บาท รวมแล้วเงินทั้งหมดที่เหลือ 75 บาท
เงินคงเหลือวันนี้75 บาทเหลือเยอะไหม เยอะนะคะเพราะเขาได้มาเยอะนี่ได้ตั้งเท่าไหร่150นู่น150 บาทเยอะดังนั้นก็เหลือ75 บาทนี่ไม่แปลกนะคะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอ้เยอะกว่าครูอีกนะ กลุ่มไหนพร้อมอีกคะขออีกสักกลุ่ม เชิญค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
บันทึกรายรับรายจ่าย ในแต่ละเดือนของผม วันเดือนปี วันที่ 23 เดือนมกราคม 2566 รายการแม่ให้เงิน 80 บาท รายจ่ายซื้อไก่2ไม้ 20 บาท เงินคงเหลือ 60 บาท ซื้อไอศกรีม 10 บาท เงินคงเหลือ 50 บาท ซื้อข้าว 20 บาท เงินคงเหลือ 30 บาท
แสดงว่าเพื่อนมีเงินคงเหลือไหม มีนะคะมีเช่ นเดียวกันค่ะเชิญค่ะ นะแสดงว่า ในการที่มีรายรับนะคะมีรายจ่ายแล้วก็ยังมีเงินคงเหลือเก็บด้วยนะคะทีนี้จะเห็นว่าทั้งสองกลุ่มเลยนะคะที่เป็นตัวอย่างนั้นเนี่ยมีคุณธรรมข้อใดที่เห็นชัดเจน การเก็บออมการประหยัดใช่ไหมคะใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะดังนั้นนะคะเดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มคิดต่อนะคะว่าเรื่องคุณธรรมการเก็บออมความประหยัดนั้นเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องใดบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ ครูจะให้เวลานะในการที่จะ สร้างสถานการณ์นะคะหรือว่าเขียนเป็นนิทานก็ได้นะคะออกมานำเสนอนะว่าในชีวิตประจำวันนั้นเนี่ยเรา สามารถที่จะนำไปใช้ในแง่ใดนะในเรื่องความประหยัดนะคะให้เวลาสัก15 นาทีนะ15 นาทีนะคะในการ เขียนนะ เขียนสั้นๆนะคะไม่ต้องยาวมากแต่ว่าได้ใจความนะ พูดแล้วเพื่อนเข้าใจรู้เรื่อง ช่วยกันคิดนะคะช่วยกันคิด หมดเวลา เสร็จไหมคะแต่ละกลุ่ม เสร็จนะ กลุ่มไหนพร้อมนำเสนอก่อนคะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะตรงไหนเพื่อนหน่อย
เรื่องการเก็บออมในวันหยุดที่สดใสฉันไปเที่ยวห้างกับคุณพ่อคุณแม่ ฉันเจอตุ๊กตาตัวใหญ่น่ารักมาก ฉันขอคุณแม่ให้ซื้อให้ คุณแม่บอกว่ามีตุ๊กตาเยอะแล้วก็เลยไม่ซื้อให้ พอกลับมาถึงบ้านจน ฉันนึกขึ้นได้ว่าฉันมีกระปุกออมสินอยู่ ก็เลยจะออมเงินในแต่ละวัน หลังจากเหลือที่โรงเรียนออมในทุกๆวัน จนกระปุกออมสินเงินเต็ม ฉันก็
ก็เลยนำเงินในกระปุกออมมีทั้งเงินมากพอที่ฝากธนาคาร ฉันก็ไปบอกคุณแม่ว่าฝากเงินหน่อยค่ะ แม่เลยพาฉันไปฝากเงิน ฉันดีใจมากที่มีเงินเป็นของตัวเอง ฉันได้สมุดบัญชีมา แม่บอกว่าถ้าอยากได้อะไรก็มาบอกแม่ได้
อ้าวตบให้เพื่อนหน่อยค่ะ นี่ก็คือเรื่อง การออม การประหยัดนะคะตุ๊กตามีเยอะแล้วอยากได้นะก็ต้องระงับความอยากเนื่องจากว่ามีแล้วอ่ะมันเกินความจำเป็นใช่ไหม ก็จะเหลือเงินกลับบ้านไปหยอดกระปุกนะคะ เก็บเป็นเงินเก็บนะแล้วก็สามารถที่จะนำไปฝากธนาคารนะก็เกิดความภาคภูมิใจใช่ไหมว่าเราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้นะมีรายได้มีเงินนะเป็นเงินสำรองไว้นะ โอเคขออีกสักกลุ่ม เชิญค่ะ ขอเพื่อนหน่อยค่ะ
นิทานเรื่องน้องแกะเก็บออม วันนี้คุณแม่ไปส่งน้องแกะที่โรงเรียนที่หน้าโรงเรียน และให้เงินน้องแกะไป40 บาท น้องแกะเดินเข้าโรงเรียนอย่างมีความสุข ในเวลาพักเที่ยงน้องแกะเห็นเพื่อนๆซื้อขนมอย่างอร่อยจึงเดินเข้าไปซื้อบ้าง แต่พอเห็นราคาก็เดินออกไป เพราะในใจคิดว่า จะ นำเงินไปออม เพื่อไปซื้อของ แต่พอหยอดไปได้สักพัก ก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยไปฝากธนาคารจนได้สมุดบัญชี
ยัง ทำให้จบก่อน นี่เพื่อนได้เงินสมุดบัญชีมาแล้วนะคะค่ะเชิญค่ะนะนี่ก็เหมือนกันนะคะอยากได้แต่ว่าแพงเกินนะก็สามารถที่จะเป็นไงระงับความอยากนะคะโดยการที่คิดว่ามันแพงเกินก็อย่าซื้อเลยนะเอาเงินส่วนที่มีอยู่เนี่ยไปเก็บออมซะดีกว่านะคะ ดังนั้นทุกคนเห็นว่าการเก็บออมความประหยัดสำคัญไหมคะ สำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยการวางแผนการใช้จ่ายนะคะเพื่อที่จะให้มีเงินเก็บนั้นเนี่ยการทำบันทึกรายรับรายจ่ายสำคัญไหมคะ สำคัญดังนั้นก็ขอฝากนักเรียนทุกคนด้วยนะคะว่าในการวางแผนเมื่อเรียนแล้วเรื่องการทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะก็นำไปใช้นะนำไปบันทึกในทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ